สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะภาษาไทยวันพฤหัสบดีที่สี่นะคะ เราก็จะไปต่อกันในหน้าที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะวันนี้วันนี้จะเป็นนิทานนะคะ เราก็ไปดูกันว่าเราจะต้องมาอ่านนิทานเรื่องอะไรกันเอ่ยก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะไปเฉลยหน้าสิบสองกันก่อนนะคะที่คุณครูสั่งให้ทำไว้เมื่อวานนี้นะคะ อ่ะหน้าสิบสองนะคะหน้านี้เป็นการคัดลายมือแล้วก็โยงเส้นนะคะโยงเส้นคำที่มีเสียงคล้องจองกันเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปขีดเส้น คำที่มีเสียงคล้องจองกันแบบนี้นะคะแล้วก็โยงเหมือนเดิมเลยอ่าวันนี้ครูปาใช้มือลากจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อ่านด้วยนะคะเด็กๆที่พึ่งนึ่งมันอ่ะเราก็เขียนด้วยนะคะต่อไประรื่นชื่นใจ ก็โยงเหมือนเดิมเลยนะคะใจชื้นพื้นที่เด็กๆคัดมาแล้วนะคะวันนี้ เราก็มาเฉลยแล้วก็ โยงเส้นกัน ทางลื่นยื่นมืออ่ะแบบนี้นะคะแล้วเด็กๆก็คัด ให้ตัวบรรจงสวยงามคำที่อยู่ในหน้านี้ก็จะมีคำว่าหน้าทึ่ง พึ่งพานะคะ คุณยายก็ ให้ลูกเสือพาข้ามถนนนะคะเป็นที่พึ่งได้ อ่ะ ต่อไป อันนี้เฉลยตรงนี้เด็กๆคัดลายมือนะคะต่อไปด้านล่างค่ะเด็กๆก็จะมีคำอยู่ในกรอบสีฟ้าด้านบนนะคะเราก็จะเติม คำอ่าไม่ใช่เติมคำเติมแค่พยัญชนะที่หายไปนะคะดูคำที่กำหนดให้แล้วเติมตัวอักษรที่ถูกต้องลงในช่องว่างเขามีคำมาให้แล้วนะคะเด็กๆก็อ่านคำในกรอบสีฟ้าก่อนแล้วก็นำไปเติมนะคะเอาพยัญชนะไปเติมอ่ะคำที่หนึ่งอ่านว่าดีซึงอ่ะภาพไหนดีซึงเด็กๆก็เอาพยัญชนะที่หายไปไปเติมนะคะ ชื่นใจ ซาบซึ้ง นึ่งข้าว ฟื้นไข้ ไม้ฟืนอ่ะทีนี้ลองมาดูซิเติมถูกไหม เด็กลองเติมดูก่อนนะคะ อ่ะภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งตัวที่หายไปก็จะเป็น นอหนูกับขอไข่ก็จะอ่านได้ว่านึ่งข้าว นะคะภาพที่สองตัวที่หายไปก็คือดอเด็กกับซอโซ่นะคะก็จะอ่านได้ว่าดีดซึง ภาพที่สามคือไม้ฟืนฟอมอม้ากับฟอฟันนะคะ ภาพที่สี่ซาบซึ้งซอโซ่กับซอโซ่ ชื่นใจนะคะชอช้างกับจอจาน ฟื้นไข้ฟอฟันกับขอไข่นะคะ ฝึกอ่านให้คล่องๆนะคะ อ่ะอันนี้คือเฉลยที่คุณครูสั่งให้ทำเมื่อวานอ่ะวันนี้เราจะมาอ่านนิทานอ่านเรื่องนะคะม้าน้ำไม่ใช่ม้านะคะในเรื่องก็จะมีคุณพ่อนะคะมีไข่นุ้ยแล้วก็มีเจ้าม้าน้ำอ่าเด็กๆรู้จักไหมลูกนะคะ อ่ะเรามาอ่านเรื่องม้าน้ำไม่ใช่ม้ากันนะคะ เด็กๆอ่านตามด้วยก็ได้นะคะเด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะวันนี้พ่อพาไข่นุ้ยมาดูม้าน้ำ ไข่นุ้ยดูเขา เอาอาหารให้ปลาต่างๆไข่นุ้ยถามพ่อว่า ม้าน้ำเป็นม้า หรือว่าเป็นปลาครับอ่า วันนี้พ่อก็พาไข่นุ้ยนะคะมาดูม้าน้ำไข่นุ้ยก็ดูเขาให้อาหารปลาต่างๆแล้วไข่นุ้ยก็ถามพ่อว่าพ่อครับ ปลาอ่าม้าน้ำเนี่ยมันเป็นม้าหรือมันเป็นปลาครับพ่ออ่ะมาดูซิพ่อว่าไงลูก พ่อเล่าว่าม้าน้ำไม่ใช่ม้านะคะแต่มันคือปลาชนิดหนึ่ง มันมีชื่อว่าม้าน้ำนะคะเป็นปลาที่มีชื่อว่าม้าน้ำนะคะ เพราะมีหัวคล้ายม้ามีปากยาวยื่นอาศัยอยู่ในน้ำ ไม่ชอบน้ำลึกม้าน้ำกินไรน้ำและกุ้งมันอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเล เช่นชายฝั่งอ่าวไทยเป็นต้น อ่ะพ่อก็บอกว่าม้าน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ม้าลูกมันคือปลาชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าม้าน้ำเพราะว่าหัวของมันเนี่ย เหมือนกับม้าก็เลยตั้งชื่อว่าม้าน้ำปากก็จะยาวยื่นนะคะ ม้าน้ำเนี่ยจะกิน ไรน้ำและลูกกุ้งจะชอบอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลชายฝั่งอ่าวไทยนะคะ อ่ะมาดูต่อนะม้าน้ำนั้นแปลกมากเพราะเวลาที่มันว่ายน้ำมันจะตั้งลำตัวขึ้นและเอาท้องยื่นไปข้างหน้า หางของมันยาวงอได้ มันใช้หางจับสิ่งต่างๆในน้ำ อ่ะบอกว่าม้าน้ำเนี่ยแปลกนะเวลาว่ายน้ำเนี่ยตัวมันจะตั้งตรงนะคะแล้วก็เอาท้องเนี่ยยื่นไปข้างหน้าก่อนนะคะหางของมันยาวแล้วก็งอได้ด้วยมันจะใช้หางเนี่ยจับสิ่งต่างๆในน้ำนะคะจะใช้หางเกี่ยวไว้นะคะ ต่อไปลูกม้าน้ำอาจจะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยตัวดังนั้นม้าน้ำสิบตัว ก็จะออกลูกได้สูงสุดถึง แปดพัน ตัว เธอเชื่อไหม พอเกิดออกมาลูกม้าน้ำก็ว่ายน้ำได้ทันทีนะคะม้าน้ำเนี่ย มีลูกได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยตัวเลยนะคะเยอะมากเลย แล้วถ้าสิบตัวออกลูกมาก็จะได้ลูกม้าน้ำ แปดพัน ตัวเลยเยอะมากลูกม้าน้ำที่เกิดมานะคะออกจากท้องมาแล้วก็ว่ายน้ำได้เลยนะคะตัวเล็กๆว่ายน้ำได้เลยนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาตอบคำถามกันในหน้าสิบสี่นะคะง่ายๆนำคำนะคะที่กำหนดให้เนี่ยเติมใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ เราก็มาอ่านแล้วก็เติมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำให้แล้วเด็กๆก็นำไปเติมเลยนะคำที่หนึ่งชายฝั่งอ้าวดูซิชายฝั่งเป็นภาพไหน นำไปเติมให้ตรงกับภาพนั้นเลย ม้าน้ำโอ้ม้าน้ำภาพไหนละเนี่ยเป็นภาพม้าน้ำต้องหลายภาพเนี่ย เอาตรงไหนดีที่เป็นม้าน้ำที่มันเห็นทั้งตัวเลย อ่าต่อไปปากอ้าวตรงไหนเป็นปาก ดูตรงลูกศรสีฟ้าสิว่าชี้ไปตรงปากคือภาพไหน ภาพอ่าคำต่อไปคือหัว อ่าไปดูซิตรงไหนเป็นภาพหัวม้าน้ำดูลูกศรว่าชี้ไปตรงหัวตรงไหน ทะเล อ่ะคำต่อไปทะเลภาพไหนเป็นภาพทะเล ต่อไปหางอ่าภาพไหนเป็นหางของม้าน้ำ เด็กก็ไปเติม คำต่อไปหอยนะคะภาพหอย คำสุดท้ายคือคำว่าท้องอ่ะท้องของม้าน้ำอยู่ตรงไหนนะนำไปเติมให้ถูกต้องนะคะอ่ะเติมเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้นะคะภาพที่หนึ่ง นั่นก็คือภาพทะเล นะคะภาพที่สองก็จะเป็น ม้าน้ำ ต่อไปลูกศรชี้ไปที่หัว นะคะก็จะเป็นหัวของม้าน้ำ ภาพที่สี่ก็จะเป็นหางนะคะใช้เกี่ยวใช้จับ ของต่างๆในทะเล ต่อไปชี้ไปที่ท้องใช่ไหมท้องม้าน้ำแล้วก็ชี้ไปตรงที่ปากนะคะ ส่วนภาพต่อไปภาพที่เจ็ดเป็นตรงไหนคะชายฝั่งที่มีหาดทราย ภาพสุดท้ายก็คือหอยนะคะ อ่ะเด็กๆตรวจทานถ้าภาพไหนผิดเด็กๆก็แก้ไขด้วย อ่ะนำคำมาเติมให้ตรงภาพก็เสร็จแล้วต่อไปลงมาข้างล่างนะคะ อ้าว ด้านล่างนะคะอันนี้คุณครูเฉลยมาให้แล้ว นะ เด็กๆก็อ่านแล้วก็เติมได้เลยอันนี้เฉลยมาแล้ว อ่านเรื่องม้าน้ำไม่ใช่หมาแล้วเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องเด็กๆลองทำเองก่อนก็ได้นะคะทำเองก่อนแล้วเด็กๆก็ค่อยเปิดดูเฉลยนะคะข้อหนึ่งม้าน้ำไม่ใช่ม้าแต่เป็นปลาชนิดหนึ่ง ข้อสองปากของม้าน้ำยาวยื่นและหางของมันงอได้ ข้อสามม้าน้ำอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเล ข้อสี่ม้าน้ำมีหัวคล้ายม้า ข้อห้าเวลาว่ายน้ำม้าน้ำจะตั้งลำตัวขึ้นเด็กๆเขียนแล้วก็ต้องฝึกอ่านด้วยนะคะอ่านให้เก่งๆนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปเราจะมาอ่านกรอนหน้าสุดท้ายกันนะคะกรอนอันนี้เด็กๆเคยอ่านแล้วเนาะ กรอนนะคะระฆังดังง่างง่าง เราก็ฝึกอ่านให้คล่องนะคะระฆังดังง่างง่างของใหญ่กว้างครางหึ่งหึ่ง กลองหนังดังตึงตึงตีกระดึงดังกริ้งกริ้งนักเลงร้องเพลงพลาง ตรงหน้าต่างไขว่ห้างหยิ่ง เอาหลังนั่งเอียงอิงมือถือฉิ่งตีดังๆเด็กๆอย่าไหลหลงดูเรื่องกงกอกาบ้างดูไปตั้งใจฟังเบื้องหน้ายังจะว่ากดอ่าในเรื่องในภาพก็จะมีภาพระฆังระฆังดังงางงางอันนี้ค้องนะคะวงกลมใหญ่ๆเป็นวงกลมค้องใหญ่กว้างครางหึงหึงอ่าชิงนะคะคนนี้ตีชิงอยู่ ต่อไปกรองนะคะแล้วก็กระดึงอ่ะกระดึงนี่คือไอ้ที่มันห้อยอยู่ที่คอของสัตว์นะคะ กระดึง ดังกริ้งกริ้งอ่ะอันนี้เป็นกรองกองหนังดังตึงตึงอ่ะ เด็กก็หัดอ่านให้คล่องนะคะ เป็นบทกลอนอันนี้ไม่ต้องคัดนะคะคุณครูยังไม่สั่งให้คัดเด็กๆยังไม่ต้องคัดไทยนะคะ อ่ะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อ่ะสวัสดีนะคะเด็กๆเจอกันวันจันทร์หน้านะคะ